ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่เราท่านทั้งหลายที่มารวบรวมสวดมนต์หรือว่าฟังเทศน์ก่อนสวดมนต์นั่นเอง จะสวดมนต์หรือว่าฟังเทศน์มันก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายต้องประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ร่วมกันนั่นเอง ร่วมในการร่วมฟัง ร่วมสร้างคุณงามความดี ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ สภาพบรรยากาศตอนเช้าก็เย็น กลางวันก็เริ่มจะร้อนไปเรื่อยเลย อากาศก็จะเป็นสภาพอย่างนี้เนี่ย ดูบรรยากาศภายนอกที่มันจะมีอากาศเย็นบ้าง หนาวบ้าง ตามเหตุตามปัจจัย เพราะว่าหน้าหลุบเหลาเป็นกุฏิชมวิวนั่นเอง ก็เป็นกุฏิที่ทำให้เราได้อยู่ที่หลุบเหลามานานแล้ว บรรยากาศเราจะเห็นว่าเป็นสภาพอย่างนี้แหละ อากาศเริ่มร้อน หน้าร้อนก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หน้าหนาวก็จะหมดไปตามเหตุตามปัจจัย หน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนอีกทีหนึ่ง หน้าฝนก็หน้าหนาว มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย แต่เราทั้งหลายก็ไม่ทิ้ง ไม่ขาดในการฟังธรรม ในการสวดมนต์ ในการสร้างคุณงามความดีนั่นเอง ถ้าเราสร้างคุณงามความดีแล้ว เราก็ดีในเบื้องต้น ดีในท่ามกลาง ดีในที่สุดนั่นเอง ที่สุดแห่งความดีคือการไม่ยึดในดีในชั่ว คือว่าเข้าถึงอรหันตผลนั่นเอง แต่เรายังไม่ถึงอรหันตผล เราก็สร้างเหตุ สร้างปัจจัยที่ดีนั่นเอง เหตุปัจจัยนี้แหละทำให้เราเจริญมรรคมีองค์แปด เจริญมรรคเจริญผลนั่นเอง มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็จะเกิดในจิตใจของเรา จิตใจเราจะมั่นคงในคุณงามความดี อยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทิ้ง ไม่ขาดในการสวดมนต์ให้ตนเอง สวดมนต์ให้ผู้อื่นที่เจ็บป่วยไข้ไม่สบายนั่นเอง ก็มีจำนวนมาก ญาติโยมที่เจ็บป่วยไข้ไม่สบาย กระดูกทับเส้นมั่ง อายุยังไม่ถึง 50 ก็เจ็บเส้นเจ็บเอ็นไม่สบาย บางคนก็ล้มป่วย อายุน้อยก็ยังตายก็มีนั่นเอง ไม่เลือกว่าอายุเท่าไหร่ มีความแก่ ความเจ็บ ความตายเหมือนกันทุกคน แต่เราทั้งหลายต้องไม่ลืมในการสวดมนต์ให้ตนเองนั่นเอง อย่าไปหวังพึ่งพระอย่างเดียว พระมันก็อยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าจิตใจเราเป็นพระ เป็นผู้ที่ชำระกิเลสออกไปเรียบร้อยแล้ว จิตใจก็จะตั้งมั่นไปเรื่อยๆนั่นเอง ตั้งมั่นในทานศีลภาวนานั่นเอง พระก็มีศีลสมาธิปัญญา ญาติโยมก็มีทาน แบ่งวัตถุสิ่งของที่เราทานให้แก่พระภิกษุที่ได้ฉันได้บริโภค ได้มีกำลังได้สวดมนต์นั่นเอง นี่แหละ ญาติโยมมีทานศีลภาวนา พระท่านมีศีล มีสมาธิ มีปัญญาอยู่แล้ว ท่านก็บำเพ็ญเพียรไปเรื่อยๆ เพื่อจะอุทิศบุญกุศลไปให้แก่ญาติโยมที่เขาใส่บาตรทำบุญนั่นเอง ญาติโยมเขาก็ได้บุญ ได้กุศล ได้บารมี ได้รับฟังธรรมไปด้วยนั่นเอง ธรรมนี่แหละทำให้เราทำจิตใจให้ตั้งมั่นไปเรื่อยๆ ใครไม่ตั้งมั่นเราตั้งมั่น ใครไม่เสียสละเราเสียสละ ใครไม่สวดมนต์เราสวดมนต์ ญาติพี่น้องของเราเป็นญาติทางสายเลือดก็นับไม่ได้ ญาติธรรมทั้งหลายที่เรารู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ที่เราได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆข้างนี้ก็นับไม่ได้ ยิ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรนี่ก็เราก็นับไม่ได้ แต่ว่าเรามีเท่าไหร่ ฉะนั้นเราต้องเอาบุญ เอากุศล เอาบารมีเนี่ย อุทิศบุญกุศลไปให้แก่เขา ให้เขาพ้นจากความทุกข์นั่นเอง ถ้าเขามีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนั่นเองนี่แหละ เปลี่ยนจากเจ้ากรรมนายเวรก็เป็นญาติธรรมบ้าง เป็นญาติทางสายเลือดบ้าง ปรับเปลี่ยนกันไปตามเหตุตามปัจจัย เราก็มีพรหมวิหารสี่ มีเมตตา มีกรุณา มุทิตา อุเบกขานั่นเอง มีพรหมวิหารสี่ จิตใจของเราก็จะมุ่งมั่นในการสร้างคุณงามความดี เราจะเกิดในภพภูมิที่ดีนั่นเอง ในภพภูมิกลางๆ จะเป็นไม่ภพภูมิที่ต่ำ เป็นอบายภูมิสี่ เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มีความทุกข์ไม่ส่างซา มีความหิวไม่รู้จะอิ่ม มีขี้ขลาดหวาดกลัว แล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานกินนอนเสพกามเท่านั้นเอง เราจะเพียรพยายามไม่เกิดในอบายภูมิสี่ แต่ถ้าเราเกิดเราก็ฝึกความอดทนอดกลั้น จะเกิดในนรก ในเปรต ในอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เราก็ไปเรียนรู้โลกนั่นเอง โลกวิบากกรรมวิบากขันธ์ เพราะว่าคนในโลกมันมีทั้งสบายบ้างไม่สบายบ้าง คนชั้นกลางๆ อย่างเราทั้งหลายเป็นคนชั้นกลางๆ จะว่าสุขก็ไม่ใช่ จะว่าทุกข์มากก็ไม่ใช่ เป็นกลางๆนั่นเอง เพราะมันเป็นกลางนี่แหละ เราจะไม่ติดนั่นเอง แต่ถ้าเราสุขมากก็จะติดสุข เราเป็นทุกข์มากก็ติดทุกข์ แต่คนชั้นกลางๆจะไม่ค่อยเป็นทุกข์เป็นสุขมาก เราจะเอาทุกข์เป็นทุนก่อนนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่ยามขึ้นไม่หลง ยามเราลงก็ไม่ท้อนั่นเอง ยามขึ้นไวขึ้นมาเราก็ไม่หลงในกายสังขาร ยามอายุสังขารมันร่วงโรย เราก็ไม่ท้อแท้ท้อถอยนั่นเอง อย่างทองก็ราคาขึ้นถึง 80,000 กว่าบาท ลงมาเหลือ 70,000 กว่าบาทนั่นเอง นี่แหละชีวิตมีขึ้นก็ไม่หลง ยามลงเราก็ไม่ท้อนั่นเอง คบคนพาลพาลไปหาผิด แต่เราคบบัณฑิตนักปราชญ์เราก็หามรรคสี่ ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่อยู่คนเดียวแสนสบาย แต่ไม่สนุก อยู่หลายคนถ้าอมทุกข์แสนสนุกแต่ไม่สบายนั่นเอง อยู่กับกายกับใจของเรานี่แหละ อยู่กับพ่อกับแม่ของเราที่ดูแลเลี้ยงเรามา เราก็ได้เลือดเนื้อได้เนื้อได้ร่างกายมาจากท่านจากแม่ จากพ่อผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันได้ โตขึ้นทุกวันนี้ก็อาศัยญาติรอบๆข้างที่ทำให้เราโตนั่นเอง ที่ล้มหายตายจากไป เราก็อุทิศบุญกุศลไปให้แก่เขา เขาก็จะรับบุญกุศลนั่นเอง เราก็กราบพระสามครั้งหกครั้งนั่นเอง สามครั้งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ มารดาบิดา ไตรสิกขา คือว่าศีล สมาธิ ปัญญานั่นเอง นี่แหละไตรสิกขาที่เราท่านทั้งหลายต้องกราบหกครั้ง เก้าครั้งก็ได้ กราบทุกครั้งมอบกายถวายชีวิตทุกครั้ง เราก็จะเป็นคนที่เป็นเนื้อเดียวของพระพุทธเจ้า เนื้อเดียวของพระธรรมคำสั่งสอน เนื้อเดียวของพระอริยสงฆ์นั่นเอง เราเป็นผ้าเช็ดเท้าให้พระอริยสงฆ์ได้เหยียบย่ำ เราก็จะเป็นทาสของพระพุทธเจ้า ทาสของพระธรรม ทาสของพระอริยสงฆ์ จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน จะได้พบดวงแก้ว จะได้แคล้วหมู่มาร จะได้พบพระศรีอริยเมตไตรหรือเปล่า ก็อยู่ที่การตั้งจิตของเราว่าจะเกิดทันไหม พระศรีอริยเมตไตรไหม ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์อีกล้านปีก็จะอยู่ในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ถ้าอยู่ในสวรรค์ก็ไม่กี่วันของเมืองสวรรค์ก็ถึงพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องไม่เวียนต่ำ เวียนกลางๆ แต่เราก็ไม่ติดในภพภูมิที่สูง เป็นพรหมเราก็ไม่ติด เป็นเทวบุตรเทวดาเราก็ไม่ติดนั่นเอง เพราะคนทุกคนเราท่านทั้งหลายต่างเคยเกิดมาเป็นผู้หญิงบ้าง เป็นผู้ชายบ้าง เป็นกระเทยบ้าง เป็นทอมบ้าง เป็นอะไรต่างๆ สัตว์เดรัจฉานเราเป็นมาหมดแล้ว สิ่งที่เรายังไม่เป็นคือเป็นพระอริยเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั่นเอง สิ่งที่เรายังไม่ได้เป็น ถ้าเราเป็นอริยะเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพุทธเจ้าคงไม่เวียนว่ายตายเกิดแล้วนั่นเอง ฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เรียนรู้กาย เรียนรู้ใจของเรา เรียนรู้การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เฉพาะอากาศมันก็ร้อน สงครามที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นั่นเอง อยู่ที่ผู้นำไม่กี่คนเอง ไม่กี่สิบคนที่ทำให้มันเกิดได้ ทำให้อัตตาธิปไตย ประชาธิปไตย หมู่มากลากไป ปิตตาธิปไตย เลยเข้าถึงธรรมาธิปไตย ถึงโลกเป็นยังไง เราก็ไม่ต้องสนโลกมากเท่าไหร่ แต่โลกนี้ว่าจะไม่กระทบกระเทือนกับเราก็ไม่ใช่ มันกระทบกระเทือนอยู่เราแล้ว แต่เราท่านทั้งหลายต้องตั้งการ์ดรับให้ดีนั่นเอง ถ้าเราต้องการตั้งการ์ดรับให้ดีแล้ว เราก็ไม่ตื่นตูม เหมือนกระต่ายตื่นตูมนั่นเอง กระต่ายตัวหนึ่ง มันก็นอนหลับอยู่ แล้วมีมะตูมมันหล่นลงมาถูกใบ ใบไม้เสียงดัง มันก็ตื่นมาวิ่งไปบอกคนนั้นว่าแผ่นดินถล่มแล้ว แผ่นดินถล่มแล้ว มันก็วิ่งไปต่างๆ บอกสัตว์ต่างๆ สัตว์ต่างๆ ก็ตื่นตูมไปเรื่อยๆ แต่ที่ไม่ตื่นตูมคือพญาราชสีห์ คือว่าสิงโตนั่นเอง ไม่ตื่นตูม ตอนหลังก็ไปหาราชสีห์ ราชสีห์ก็ไม่เชื่อ ก็ไปดูสถานที่ว่าแผ่นดินถล่ม แล้วไปดูเห็นลูกมะตูมอยู่ที่นั่นนั่นเอง นี่แหละ เราอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมมาก อย่าตื่นทอง อย่าตื่นเงิน มีเงินเขาเรียกว่าน้อง มีทองเขาเรียกว่าพี่นั่นเอง อย่าไปตื่นเงิน อย่าไปหลงในทองมาก ถ้าหลงมาก เราก็ทุกข์มากนั่นเอง เห็นทองหน้าดำ เห็นคำหน้าเศร้าไปเรื่อยๆ นั่นเอง เห็นหน้าดำคือว่าเห็นทองเขามี เราไม่มี เห็นทองหน้าดำ เห็นคำหน้าเศร้า เห็นเงินหน้าดำนั่นเอง เราก็ต้องไม่หลงในสิ่งวัตถุสิ่งของภายนอกมากเกินไป เป็นโลกียทรัพย์เท่านั้น ไม่สามารถจะติดตัวเราไปได้นั่นเอง แต่พระเจ้าจักรพรรดินั้นท่านเห็นเป็นโลกียะ ท่านก็ไม่ติดในโลกียะ ถึงท่านเป็นพระเจ้าจักรพรรดิชมดูชมทั้งอุตรทวีป บุพเพวิทวีป โคยานทวีป ชมพูทวีป ท่านสามารถควบคุมได้ทั้งทวีปทั้งสี่ได้ มีช้างแก้ว มีม้าแก้ว มีนางแก้ว มหาคหบดีแก้ว ขุนคลังแก้ว จักรแก้ว ท่านก็ไม่หลงในแก้วมณี เพราะว่าแก้วมณีเป็นของโลกียะอยู่แล้ว ไม่สามารถจะไปโลกุตระได้ สมบัติผลัดกันชม ท่านก็ได้ชมตามอายุขัยของท่านแล้ว ท่านก็สละไปสู่อนุตตรธรรม หรือว่าธรรมที่อยู่เหนือโลก เข้าสู่วิมุตติโลกุตตรธรรมนั่นเอง ท่านไม่ติดในโลกียะเลย เวลาอายุขัยของท่านใกล้หมด หรือว่าลูกแก้วลอยเคลื่อนไปแล้ว ท่านก็สละออกบวชทันทีนั่นเอง นี่แหละสังขารมันก็ล่วงโรยไปตามลำดับ เราทั้งหลายก็เหมือนกัน ไม่ว่าผู้พูดก็ตาม ผู้ฟังก็ตาม ปีที่แล้วมันก็ยังไม่แก่เท่าปีนี้ ปีนี้ก็แก่ ปีหน้าก็ยิ่งแก่ไปเรื่อยๆ นั่นเอง เนี่ย ความแก่ ความเจ็บ ความตายใกล้เรามาทุกวันทุกวัน เราก็ต้องไม่ประมาท หมั่นสวดมนต์ หมั่นฟังธรรม หมั่นเรียนรู้กายใจของเราไปเรื่อย เพราะการสวดมนต์ให้ตนเองนี่สำคัญกว่าให้ผู้อื่นสวดให้นั่นเอง เราจะได้รับเต็มที่ เหมือนเราทานข้าวเราย่อมอิ่มเอง ไม่ต้องรอให้ใครทานให้ เราเห็นคนทานอิ่มแล้วเราก็รู้ว่าความอิ่มเป็นยังไง แต่เราก็ไม่อิ่มจริงๆ นั่นเอง นี่แหละการช่วยตัวเองเนี่ย พุทธเจ้าท่านถึงว่า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ โกหิ นาโถ ปโร สิยา อัตตาหิ สุทันเตนะ นาถัง ลภติ ทุลลภัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าตนปฏิบัติตัวเหมาะควรแล้วก็เป็นผู้หายากยิ่งในโลกนี้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องพึ่งตนเอง พึ่งธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พึ่งพระอริยสงฆ์ที่ท่านเป็นผู้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ท่านมีพรหมวิหารสี่ เต็มที่เต็มกำลังแล้ว ท่านเลยเป็นพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า อรหันตเจ้าได้นั่นเอง ฉะนั้นการเรียนรู้ การศึกษา การสวดมนต์ก็ตาม การแผ่เมตตา การอนุโมทนาบุญ การอ่อนน้อมถ่อมตน การบันทึกบุญ เราต้องบันทึกบุญทุกวัน จะบันทึกมาก จะบันทึกน้อย ต้องบันทึกทุกวัน เหมือนน้ำหยดทีละหยดละหยด จากหยดแล้วเป็นสาย จากสายก็เป็นลำธาร ลำธารก็เป็นแม่น้ำ จากแม่น้ำก็ไหลไปสู่ทะเลมหาสมุทร ฉันใดก็ฉันนั้น การสร้างคุณงามความดี เราต้องเป็นคนเสียสละ บากบั่นขวนขวาย เป็นผู้นำ นำจิตใจให้ตั้งมั่น นำจิตใจให้มีความสุข ความสงบ ความร่มเย็นนั่นเอง ถึงใครไม่ร่มเย็น เราต้องร่มเย็น ถึงเขามีทุกข์ เราก็แผ่ให้เขาพ้นจากทุกข์นั่นเอง ถ้าเขามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่สุขที่ยิ่งขึ้นไปคือการไม่ติดในสุขในโลกิยะ คือโลกุตระสุข สุขที่ไม่เกิดไม่ตายอีกนั่นเอง เหมือนพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า นัตถิปัญญาสมาลาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนั่นเอง เหมือนพุทธเจ้าท่านตรัสว่า นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มี ถ้าเราระงับการเกิดหรือว่ามีกำหนดการเกิดไม่กี่ชาติแล้ว เราก็เริ่มจะเกิดน้อยไปเรื่อยๆ แต่ผู้ที่ยังหาที่จบที่สิ้นของวัฏฏะสงสารไม่ได้ ยังขุ่นขอดเวร ยังสร้างกรรมย่างเวร เราก็แผ่ให้เขา ให้เขาไปในสิ่งที่เขาได้มีสติปัญญา รับรู้ว่าตัวเองทำผิดจะได้ไม่ผิดอีกต่อไปนั่นเอง ถ้าเราไม่แผ่ให้คนที่ผิดแล้ว มันก็จะผิดไปเรื่อย มันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรมาเบียดเบียนเราท่านทั้งหลายนั่นเอง นี่แหละการส่งให้คนไม่ดีให้ไปตามกรรมเร็วๆ เราเป็นผู้ที่ใช้กำลังจักรพรรดิช่วยปรับคนไม่ดีให้เป็นคนดีนั่นเอง นี่แหละกำลังจักรพรรดิสามารถปรับให้คนไม่ดีให้เป็นคนดีได้ เหมือนพระเจ้าจักรพรรดิเอาจักรไปปราบทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ตะวันตก ให้ราบคาบให้เขาเป็นเมืองขึ้นของพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าใครไม่ยอมก็โดนจักรตัดศีรษะทันทีนั่นเอง นี่แหละพระเจ้าจักรพรรดิก็มีจริงในตำราของพระพุทธศาสนาในไตรปิฎกนั่นเอง พระเจ้าจักรพรรดิมีจริง แล้วเป็นสุดยอดของมนุษย์นั่นเอง สุดยอดของมนุษย์เป็นผู้ที่เป็นหนึ่งเดียว ผู้ที่มีบุญญาบารมีที่จะเสวยโลกิยะได้นั่นเอง นี่แหละพระหลวงพ่อดาบสสุมโนองค์ด้านหลังนี้ท่านเคยเทศน์บอกว่า เราควรบูชากระดูกของพระ เจ้าจักรพรรดินั่นเองที่เป็นผู้ที่สุดยอดของมนุษย์นั่นเอง กระดูกห้าอย่างที่ควรบูชาต่ำสุดคือว่ากระดูกพระเจ้าจักรพรรดิอย่างที่ห้า อย่างที่สี่กระดูกของพระอนาคามีท่านหมดราคะโทสะ เหลือแต่โมหะนิดหน่อยนั่นเอง กระดูกอย่างที่สอง อย่างที่สี่คือว่าพระอนาคามี กระดูกอย่างที่สามคือกระดูกของพระอรหันตผล คือว่าพระธาตุของพระอรหันต์นั่นเอง เราควรบูชา มีอยู่ในโลกนี้อยู่จริงนั่นเอง พระธาตุของพระอรหันต์ สาม สอง พระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้ามีจริงนั่นเอง นี่แหละเราบูชากระดูกพระปัจเจกพุทธเจ้า อันดับสอง อันดับหนึ่งคือว่าพระธาตุของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธเจ้าโคตมะ โคตโม ยังมีอยู่ในโลกนี้อยู่นั่นเอง เพราะกระดูกพระธาตุของพระพุทธเจ้าโคตมะยังกระจายไปทั่วโลก แต่ถ้าเมื่อใดจะหมดสิ้นศาสนาแล้ว กระดูกพระธาตุของพระพุทธเจ้าที่อยู่ทั่วโลกก็มารวมเป็นองค์ท่าน แล้วถูกไฟบรรลัยกัลป์เผาสลาย คือว่าหายไปจากโลกนี้นั่นเอง นี่แหละพระธาตุก็ยังมีพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า อรหันตเจ้า พระอนาคามี พระเจ้าจักรพรรดินั่นเอง นี่แหละ ห้าอย่างนี้เราควรบูชา บูชาเป็นที่สุด มอบกายถวายชีวิต เอาชีวิตบูชาพระพุทธเจ้า เอาชีวิตบูชาพระธรรมคำสั่งสอน เอาชีวิตบูชาพระอริยสงฆ์ที่ท่านเข้าถึงโสดาบัน สกทาคา อนาคามีได้นั่นเอง เรายังไม่เป็นโสดาบัน เราก็ต้องเป็นผู้ที่ฝึกหัดเพื่อจะเรียนรู้ เพื่อจะเข้าถึงโสดาบัน ละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉา ละสีลัพพตปรามาส ละราคะปฏิฆะ รูปราคะ อรูปราคะ อุทธัจจะกุกกุจจะ อวิชชาได้นั่นเอง เพราะอวิชชาทำให้เราได้เกิดนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องละอวิชชาคือความไม่รู้ เรียนวิชาของพุทธเจ้าคือการสวดมนต์ การแผ่เมตตา การฟังธรรมต่างๆ นี่แหละ วิชาของพุทธเจ้ามีจริง มีจริงที่เราต้องเชื่อ ต้องกราบไหว้ เป็นของใหม่อยู่เป็นประจำนั่นเอง จิตใจเรามีความศรัทธา ปสาทะ ความเลื่อมใส มีอิทธิบาทสี่ มีฉันทะ มีวิริยะ มีจิตตะ มีวิมังสานั่นเอง ใคร่ครวญว่าเราทำเพื่ออะไร เราสวดมนต์เพื่ออะไร เพื่อตนเอง เพื่อคนรอบข้าง เพื่อภพภูมิต่างๆ เพื่อคนรอบข้างที่ล้มหายตายจากนับไม่ได้นั่นเอง นี่แหละ เราทั้งหลายสวดมนต์ เราไม่ได้สวดคนเดียว เราสวดมีพรรคพวกจำนวนมาก จะเป็นญาติทางสายเลือดบ้าง ญาติธรรมบ้าง ที่ยังอยู่บ้าง ที่ล้มหายตายจากบ้าง ก็นับไม่ได้นั่นเอง ถ้าเรายังอยู่เราก็ต้องสวดมนต์ไม่ทิ้งไม่ขาด ใครไม่สวดเราสวด ใครไม่เสียสละเราเสียสละ ใครไม่ทำเราทำนั่นเอง การทำเป็นธรรมอันยิ่งนี่แหละ ยิ่งอยู่ใกล้พระนิพพานไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยู่ใกล้พระนิพพาน พระนิพพานอยู่แค่เอื้อมนั่นเอง ไม่ไกลจากที่เราจะเอื้อมไปถึงนั่นเอง ฉะนั้นเราปรารถนาเป็นพุทธภูมิก็เป็นไปได้ ปรารถนาปัจเจกภูมิเราก็ไปพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ เราปรารถนาพระสาวกภูมิเราก็ไปภูมิของสาวกพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ถ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าโคตมะไม่ได้ในยุคปัจจุบันนี้ เราก็ปรารถนาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้านั่นเอง หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูท่านเป็นพระศรีอริยเมตไตร หลวงพ่อดาบสท่านเทศน์ไว้นั่นเอง นี่แหละเราเชื่อว่าหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูท่านเป็นพระศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้าที่จะมาอุบัติจริงๆนั่นเอง พระพุทธเจ้าในพุทธกัปนี้มีทั้งหมด 5 พระองค์ มีพระพุทธเจ้ากกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม องค์ที่ 4 ของเราในปัจจุบัน พระศรีอริยเมตไตรโยองค์ที่ 5 นั่นเอง จะหมดจากพุทธกัปนี้ก็จะมีอีกพุทธเจ้าอีก 10 พระองค์ข้างหน้านั่นเอง แต่จะว่างไปนานกว่าจะมีพระพุทธเจ้าอีก 10 พระองค์ที่จะมาตรัสรู้มาอุบัติเกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะมาสร้างบุญกุศลบารมีไปเรื่อย ไม่เบื่อ ไม่หน่ายในการสวดมนต์ ไม่เบื่อหน่ายในการฟังธรรม หมั่นสวดมนต์ หมั่นฟังธรรม หมั่นเรียนรู้กายใจของเราไปเรื่อย เราก็จะเป็นคนที่อยู่ที่ไหนเราก็สบายจิตสบายใจ จิตใจก็จะตั้งมั่นไปเรื่อยๆนั่นเอง ตั้งมั่นในบุญทาน ร้อนไม่ต้องบ่นทนเอา หนาวไม่ต้องบ่นทนเอานั่นเอง จะหนาวบ้างร้อนบ้าง จะอากาศสบายบ้างไม่สบายบ้าง เราก็ไม่ต้องบ่นนั่นเอง เราต้องเป็นคนที่หนักแน่นในบุญทานการกุศล เราต้องหนักแน่นในการเสียสละ ในการเอาความเห็นแก่ตัวออกไปจากจิตใจนั่นเอง มีแต่การเสียสละแก่หมู่พรรคหมู่พวกหมู่เพื่อนของเรา ผู้ที่ล้มหายตายจากเขาทุกข์ทรมานขนาดไหน สัตว์นรกนี่ก็ทุกข์ทรมานทุกวินาที ถ้าเปรตมีความหิวไม่รู้จะอิ่ม ถ้าอสุรกายมีขี้ขลาดหวาดกลัว ถ้าสัตว์เดรัจฉานกินนอนเสพกามเท่านั้นนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่เรียนรู้ความเป็นคนบ้าง เรียนรู้ความเป็นมนุษย์นั่นเอง มนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวขนนั่นเอง ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่าง ใจสงบ ถ้าเรามีครบเขาเรียกมนุษย์สา เพราะคิดถูกพูดถูกทำถูก ทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกให้รีบยกใจตนรีบบากบั่นขวนขวายให้ใจสูง เสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เราเกิดมานั่นเอง เราต้องมีเป้าหมาย ต้องมีเป้าหมายที่เราจะไปนั่นเอง เราอย่าทำไปเล่นๆ เหมือนคนที่ไม่รู้จักเหตุรู้จักผลอะไร เป็นเด็กอยู่นั่นเอง ผู้ไม่รู้จักเหตุและรู้จักผลก็เป็นเด็กที่ไม่โตสักที เราเป็นผู้ใหญ่เราต้องมีเหตุ เราต้องมีผล มีตน ประมาณ การ บุคคล ประชุมชนเอง ปุริสธรรมเจ็ดนี่แหละ ทำให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้ใหญ่ ใหญ่ในการยกกิเลสออกจากจิต ใหญ่ในการละอุปกิเลส 16 นี่เอง อภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโส ความประทุษร้าย โกโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมัดกัน มัคโค ความลบหลู่ดูถูก ปาราโส ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสา ความริษยา มัจฉริยัง ความตระหนี่เหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาเทยัง ความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ทัมโพ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ สารัมโภ ความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มัทโท ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโด ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง อุปกิเลส 16 นี้แหละมันอยู่ในจิตของเราท่านทั้งหลาย ถ้าอุปกิเลส 16 มีมาก บุญกุศลบารมีก็มีน้อย ถ้าบุญกุศลบารมีมีมาก อุปกิเลส 16 ก็จะมีน้อยไปเรื่อยๆ นั่นเอง ฉะนั้นการทำดีนี่แหละ เราต้องทำไปเรื่อยๆ การทำบุญทำกุศล เพราะคนดีทำดีง่าย จะทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย แต่จะมาทำดีมาขวนขวายบากบั่นขวนขวายก็เป็นสิ่งที่ยาก เหมือนคนโบราณเขาว่า ทางเตียนๆ เวียนไปนรก ทางโลกๆ วกขึ้นสวรรค์นั่นเอง ทางนรกขึ้นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยาก ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเพียรทำคุณงามความดี อย่าท้อแท้ท้อถอย ต้องบากบั่นขวนขวายสร้างบุญกุศลบารมีไปเรื่อย เพื่อจะเป็นมนุษย์สมบัติ เพื่อไปสวรรค์สมบัติ เพื่อไปพระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง หมู่สัตว์ยินดีในการอยู่ในคู่ในหมู่ในคณะ แต่พระอริยเจ้าอยู่ในความสันโดษยินดีในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ทำให้เป็นธรรมอันยิ่ง เราก็จะเป็นคนที่มีมรรคมีองค์แปด มีโพชฌงค์เจ็ด มีพละห้า อินทรีย์ห้า สติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ แล้วเห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง เราก็แจ้งในจิตใจของเรา เราก็จะมีความสุขในการฟังธรรม ความสุขในการสวดมนต์ ความสุขในการเสียสละ สร้างบุญกุศลบารมีไปเรื่อยนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่น ในวันเสาร์ที่ 31 เดือนมกราคม 2569 นั่นเอง เราก็มาร่วมกัน เราก็อุทิศบุญกุศลที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติ น้อมแผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิด เทวบุตรเทวดา ภพภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ จงเป็นภาวะเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ